ลุ่มกันมาแค่ 4 คนณปัจจุบัน 5 ปีแล้วนะครับ ถือว่าเรื่องราวของพวกเขานะครับน่าสนใจครับไปนั่งพูดคุยกันครับ
ผมจบจากโรงเรียนจ่าอากาศครับรุ่น 2510 รุ่นผมก็จะมีทีมชาติอยู่หลายๆคนครับนัทธำรงเวชถินเงินสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนรุ่นน้องปี 11 ก็สมานทูปประสาทอยู่ฐานอากาศแล้วผมก็มาเล่นต่อราชประชาช่วงที่จะเล่นราชประชานั้นก็เป็นจังหวะที่ผมได้ลาออกจากฐานอากาศพอดีครับปี 17 ผมปี 10 นะครับแล้วก็ลาออกปี 17 แต่ช่วงนั้นรอวีซ่า เพื่อจะไปเรียนต่อที่อังกฤษผมได้ทุนที่อังกฤษ ที่เชลซีครับ ก็เลยรอก็มีเลยเล่นให้ราชประชาอยู่ช่วงนั้นเพราะยังไม่เดินทางรอวีซ่ารอเรื่องราวพอดีวีซ่าราชประชาส่งถ้วยขอขาดอยู่ผมก็ไปเล่นถ้วยขอให้ราชประชา นั่นนะครับก็สองทีมนะในประเทศไทย แต่ตัวผมเนี่ยมาจากเด็กฝึกของ ธำรงไทยเก่าครับ ก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อยครับสุเมธ นะครับสุเมธแก้วทิพเนตรแต่ผมเป็นสตาฟโค้ชนะครับไม่ใช่เป็นเด็กฝึกครับผมฝึกพวกเด็กครับ ก็จะผ่านมือผมเยอะเรื่องประตู การซ้อมเป็นประตูของผมที่อยู่เชลซีจะหนักมากครับขานี่ไม่ได้อยู่ว่างเลยครับ มันจะให้ move อยู่เสมอครับไม่มีมายืนรับยืนเตะอัดหรอกครับกว่าจะไปเข้าถึงสู่ลูกเนี่ยไปไม่ได้ต้องกลับมาซ้อมกันอยู่กระโดดจ้ำกระโดดอะไรเนี่ยฮะเชลซีเขาหนักมากโค้ชของผมก็คือปีเตอร์โบเนตตีซึ่งท่านเพิ่งเสียชีวิต ประตูของเชลซีครับ ผมก็อยู่ทีมนั้นอยู่เชลซีนี่ผมอยู่ทีม2ครับทีม2สมัยก่อนนี้เขาเรียก Wednesday League คือทีมที่ต้องเล่นวันพุธสมัยก่อนเรามีเล่นเสาร์อาทิตย์ Wednesday League คือทีมที่เก็บตัวจากเยาวชนขึ้นมาจากนักบอลที่เจ็บและกลับมา จะคือเขาเรียก Wednesday League ก็จะมาเล่นอยู่มีลีกเหมือนกันหมดครับมีผลแพ้ชนะต้องแข่ง ผมจะเป็นตัวจริงของ Wednesday League แต่ผมถ้าเกิดว่าประตู3ตัวในตอนปีเตอร์โบเนตตี้มีใครเจ็บใน1ใน3คน ผมจะได้ขึ้นไปสำรองคนที่3ก็บุญแล้วครับได้นั่งรถไปกับเขาได้ไปยืดโอ้โห ก็ได้ 2-3 หนนะฮะที่ได้นั่งรวมกับเขา ก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ
ผมสวัสดีครับผมรัชเดชชอบยอมนะครับหรือว่าครูน้องของเด็กๆที่นี่นะครับผมเริ่มจากการรักฟุตบอลก่อนแล้วก็ไปคัดตามโรงเรียนต่างๆนะครับคัดจนแบบว่าจนได้ไปติดทำโรงไทยนะครับ แล้วได้ไปเจอเพื่อนๆนะครับก็เป็นครูโกะครูเหม่งเนี่ยนะครับแล้วก็ครูเจ๋งนะครับผมแล้วก็เจออาจารย์ตังอาจารย์สุเมธนะครับมีโอกาสไปต่างประเทศแข่งขันที่สวีเดนนะครับ แล้วก็ พอจบจากทำโรงไทย ก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่โรงเรียนพจน์พิทยาพิพัฒน์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เรียนฟรีนะครับทุนนักกีฬา กับอาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์ครับไม่เอ่ยชื่อไม่ได้ครับผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์บุญเลิศนะครับผมแล้วก็ จบแล้วเข้ามหาลัยเกษมบัณฑิตนะครับแล้วเราก็เรียนต่อทางด้านสถาปัตย์นะครับผม จน ในวงการฟุตบอลเนี่ยก็มีช่วงได้เล่นฟุตบอลควีนคัพที่ตำรวจสโมสรตำรวจช่วงม.ปลายของม.6 และที่โพสต์นะครับช่วงหนึ่งนะครับผม
ผมอิทธิพลหานจางสิทธิ์นะครับหรือเด็กๆเรียกว่าครูเหม่งนะครับก็ประสบการณ์ก็จะคล้ายๆครูยงนะครับก็รักฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปคัดที่ธำรงไทยสโมสรนะครับแต่ก่อนเป็นสิงห์ธำรงไทยนะฮะก็ได้ไปเจออาจารย์สุเมธแล้วก็อาจารย์ตั๋งนะครับเป็นที่อาจารย์ที่ผมเคารพนะครับทั้งสองท่านนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับไปแข่งฟุตบอลที่แถบยุโรปนะครับก็จะเป็นพวกสวีเดนฟินแลนด์และก็เดนมาร์กนะครับก็ไปคว้าแชมป์กลับมา ให้กับประเทศไทยนะครับณตอนนั้นครับ
นายประพลจารุสมภพกุลนะครับหรือว่าครูโกะของเด็กๆนะครับก็คือ ประสบการณ์เหมือนกันครับกับครูยงครูเหม่งแล้วก็ครูเจ๋งเพื่อนอีกคนที่ยังไม่ได้มานะครับก็คือ เรา ผ่านจากธำรงไทยสโมสรมาก่อนนะครับสมัยเด็กก็คือ เป็น academy แรกของประเทศไทยนะครับประสบการณ์ก็เล่นฟุตบอลผ่านรายการ โกเทียคัพยุวชนโลกนานาชาตินะครับก็ไปด้วยกันหมดก็คือได้แชมป์คว้าแชมป์กลับมานะครับก็ไปประเทศฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กนะครับก็ผ่านมาหมดไปมา3ปีครับ ก็มาปีสุดท้ายที่ไปพร้อมครูยงครูเหม่งครูเจ๋งก็ได้แชมป์โกเทียกลับมาฮะ
จาก4คนนี้เกิดที่สุพรรณบุรีหมดเลยพื้นฐานที่มีพ่อแม่แล้วมีญาติอยู่สุพรรณหมดเลยก็เป็นดวงที่เราต้องมาเจอกันต้องมาทำร่วมกัน ครับผม ครับผมอันนี้พอเราเริ่ม มาคุยกันปุ๊บจะเปิด ผมเองด้วยความที่จบสถาปัตย์มาก็เริ่มมีการออกแบบโลโก้มีการออกแบบเรื่องเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยครับก็เริ่มทำก็สนามแรกของเราคือก๊อปบิวธรรมศาสตร์นะครับที่แรกที่เราเปิดตอนนั้นก็คือได้ปรึกษาอาจารย์ตั๋งอาจารย์บุญเลิศนะครับก็เรื่องของ การเปิด academy ทำยังไงการดูแลเด็กการสอนหรือการอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีเพราะหนึ่ง ตอนนั้นเราก็ยังแบบว่า เรื่องของใบวิชาชีพโค้ชหรือการเรียนโค้ชเนี่ยยังน้อยแต่เราด้วยความที่ใช้ครูพักรักจำจากธำรงไทยจากพจน์หรือทุกคนจากอาชีพต่างๆที่เราผ่านมาเราใช้ตรงความรักเป็นอันดับหนึ่งเลยครับที่จะสอนเด็ก เราใช้ตรงนี้ประสบการณ์จากอาจารย์ตั๋งอาจารย์สุเมธอาจารย์บุญเลิศมาสอนเด็ก เราก็ได้มีการศึกษาทีนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์บุญเลิศในการตั้งชื่อ Academy นะครับผมเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอาจารย์บุญเลิศเลยตั้งชื่อว่า ปทุมธานีเฟนสปอร์ตอะคาเดมี่ครับ
ปุ๊บเปิดวันแรกเนี่ยฮะ มีเด็กอยู่7คน พวกผมก็เอ๊ะยังไงดีไหวไหมเป็นการบอกต่อปากต่อปากกลายเป็นตอนที่เราอยู่ที่กอล์ฟวิวนะครับธรรมศาสตร์เด็กจาก7คนมาเป็น100คนตอนนั้นเราถือว่าเด็กเยอะมากนะฮะ100คนทีนี้เราก็มีการส่งลีก MOL ลีกอะไรเงี้ยฮะ
ตอนแรกก็คิดกันว่า ลองดูสัก2 เดือน ถ้ามัน ไม่กระเตื้องขึ้นหรือว่ามัน drop ลงก็คงต้องหยุดกันก็แยกย้ายทำตามอาชีพของตนเองต่อไปแต่ผิดคาดนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือมันเป็นก้าวกระโดดนะฮะก็เราก็รู้สึก ภูมิใจเอ้ยมันเริ่มมาแล้วเรา ก็เลย พยายามทำตรงนี้ให้เต็มที่ นะครับทำ ให้คนเขาเห็นว่ามาเล่นกีฬานะครับมีแต่ได้กับได้นะครับมีได้ทั้งสุขภาพนะครับได้ทั้งสังคมนะครับ ก็ส่วนมากก็ที่เด็กมานะครับก็จะบอกต่อกับเพื่อนๆต่างๆนะครับก็จะเข้ามาสมัครกันเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
บริหารแบบครอบครัวครับก็คือ ต้องขอบคุณผู้ปกครอง ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับตั้งแต่เด็ก11คนแล้วก็ไล่มาถึงทุกวันนี้เกือบ5ปีแล้วต้องบอกพี่เชาอย่างนี้ว่า แล้ว กับทุกคนเลยครับที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ พวกผมขอบคุณจริงๆครับ พวกผมเป็นครูที่โนเนมไม่มีชื่ออันนี้เป็นปมที่ผมรู้สึกว่าอยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่ ไว้ใจที่ให้สอนลูกของท่าน ผมไปที่ไหนผมรู้สึกว่าเนี่ยเราไม่มีธงชาติเรามีธงชาติจริงแต่เป็นธงวัยเด็กยุวชนทีมชาติธำรงไทย
ก็ตอนแรกก็เป็นเพื่อนของโค้ชยงแหละครับตั้งแต่สมัยเรียนครับผมเรียนกันด้วยมาที่ไทยนิยมสงเคราะห์ครับผมก็แยกย้ายกันมา ผมมาเล่นฟุตบอลนักเรียนก่อนแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลอาชีพครับผม
ก็เคยเรียน academy นี้ตั้งแต่เด็กๆครับก็ พอจบม.6 ก็เหมือนได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ตอนที่เรียนครั้งแรกอายุเท่าไหร่ที่เนี่ย
ประมาณ14 15ครับมา
ตอนนี้สูงเท่าไหร่
106 60 66 67ครับ
ก็สนุกดีครับเล่นก็มาตลอดครับ
ระหว่าง4คน5คนกับอาจารย์ตังใครดุที่สุด
ครับครูโก้ครับ
มาเรียนตอนอายุ14ครับ ตอนนี้ก็ มาสอนเด็กๆครับ มีความสุขดีครับ ครับผม
ใครบ้างที่ดุจำนวน4คน
ครูยงครับ
อดีต
อดีตเคยเล่นสมัยคกครับเรียนมัธยมประถม และโรงเรียนประถมแถวเขตจตุจักรนะครับผมแล้วก็เคยได้ซ้อมกับสินธนา แล้วก็ช่วงหนึ่งก็เคยได้กลับไปเล่นที่บ้านเกิดที่จังหวัดอ่างทองครับ
ครับผม
ก็เล่นบอลตั้งแต่10 ขวบเริ่มจากที่เป็นผู้เล่นมาก่อน และจากที่ไม่มีผู้รักษาประตูก็เลยอาสาจากนั้นมาก็รักและชอบ
ทำไมเขาไม่มีกันประตูทำไมไม่มี
กัน เมื่อก่อนประตูหายากครับเกิดยากครับใครเป็นประตูจะดับทุกราย
โดนยิง
<laughs> ใช่ครับประตูจะเป็นอะไรที่รับหนักกว่าเพื่อนครับ
ครับผมครับ ก็ตอนนี้นะครับหลังจากโควิดรอบ2นะครับก็ทาง Academy เรานะครับปทุมธานีเฟรนด์สปอร์ตนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะครับที่อยู่บริเวณรังสิตคลอง1คลองหลวงนะครับธัญบุรีนะครับแล้วก็ทางบางพูนนะครับแล้วก็ทางดอนเมืองนะครับเข้ามาเรียนกับเราได้นะครับเราอยู่ที่ รังสิตสะพานฟ้าซอย8สนามในนะครับผมแล้วก็ ทางเราเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองที่ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ5ปีนี้ก็ขอบคุณจากใจเลยครับที่ได้ให้โอกาสเราได้สอนลูกๆของท่านครับผม
นั่นก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่จับกลุ่มนะครับ สร้างสโมสรเล็กๆขึ้นมานะครับ ดังนั้นใครที่สนอกสนใจก็แวะกันไปนะครับ คลอง1รังสิตปทุมธานีนะครับ เราจะพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาในเบรกที่2นะครับ เรื่องราวของฟุตบอลเยาวชนที่เข้าสู่แคมป์โรงเรียนในย่านอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ